เอ้ยมึงอย่านัวเนียดิเฮียยิงยิงก่อน
แล้วบอกแล้ว
ดิมึงฟังไม่เหนียว
ขอลั่นเลยนะ
เอ้ยเอาแค่สำคัญพอดิมึงมึงมาชนดิมึงไปไหนกันน่ะมาดิ
รถกาก
จับคันเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฟอร์เฟอร์เฟอร์ลิมิเต็ดเนี่ยฝั่งเนี้ยจับนะ
รถรถเขาผมปันหลังบ้านนะ
เอาแตกแล้วลงเอ้ยมึงมึงจับบนถนนก่อนนะเดี๋ยวกูจับตัวแยก
แตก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 
ชนก่อนชนก่อนชนก่อนหาตัวรุ่นหาหาตัวใกล้
โอมารถมึงโง่ครับมึงอย่าอยู่ในในกลางไฟเยอะๆดิควาย รถมึงก็รู้อยู่ว่ารถโง่อะโดนบัมก็พังละวนข้างนอกดิ คิดหน่อยดิน้อง
ตกคนนึงเห็นปะ
วนเออวนข้างนอกดิรถเราโง่อะ
โดนโดน
รถ
รถสี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถตีไฟฟ้าตกหนึ่ง
ตกสองคนแล้วนะ
คุณมากคุณมาก
ไอ้อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงยิงก่อน
ล่วงล่วง
ล่วงล่วงล่วงไฟฟ้า ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
ให้ให้ให้เมเจอร์เลยว่าลงไปฟ้ามันหรือไง
ไอ้เจ้ามึงลงไปล่าลำดิเฮีย
ลงไปซ้ำนี่ลงไปซ้ำลงไปซ้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
กูลงเอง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 กูลง
หน้าปั๊มล่วง
กูลงกูลงกูลง
เฮ้ยตรงปั๊มซ้ำได้ตรงปั๊มซ้ำได้
ทำให้เมเจอร์
ออกให้
ลงปั๊มหน่อย
หน้าโปหน้าโปครับ ตาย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 
เฮ้ยลงซ้ำดิเฮียกิมไอ้สัส
อยู่ไหนอยู่ไหนกันเล่นไหนกัน
ปั๊มหน้าโปปั๊มหน้าโป
สองคนตายหมดแล้วหล่นนะ
ข้างข้างโฮมโปรตอนนี้ตกสามเลยนะ
เฮ้ยมึงมึงถอยกลับมาเล่นตรงปั๊มหน้าโป
มาตรงปั๊มมาตรงปั๊ม
มาตรงปั๊มมาตรงปั๊มอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว เดี๋ยวกูเล่นให้กูเล่นให้สองตัวหน้า เฮ้ยมึงหยิบศพมาด้วยดิ
ลงเพิ่มนะตรงปั๊ม
หยิบศพมาไอ้หยิบศพออกก่อนหยิบศพออกก่อน
ทางทางที่เรามา
เลี้ยงหมดแล้วเล่นไปเล่น
เฮ้ยเลือกบ้านหน่อยเลือกบ้านหน่อยบูเลือกบ้านหน่อยเลือกบ้านหน่อย
ไอ้บูไอ้บูไอ้เลี้ยงเพื่อนหน่อยตรงปั๊มมาเลี้ยงเพื่อนหน่อย
ถนนถนนถนนตรงปั๊ม
ปั๊มปั๊ม
เป่งแป้ง
ได้มึงดึงศพมันไม่ดีไอ้สัส
ถนนหน้าปั๊มนะดึงมาดึงมาดึงมา
ปั๊มปั๊ม
วางดีแล้ว
ปั๊มปั๊มน้องสาวปั๊มหลบเดียว
เฟยในปั๊มปั๊มจับหน่อยเฟยในปั๊ม
บ้าหลบบ้าหลบบ้าหลบ
เจอดึงศพอะไรเจอ
โนแตกนะโนแตกนะ
ปล่อยผมดิพี่ตายควายกระจอก
ไอ้ไว้ไอ้ไว้
เฮ้ยปืนวงนอกมึง
หลบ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 
ไอ้บ้าหลบกูบ้าหลบกู
คนนึงไงงานร้านคนนึงงานร้านคนนึงไปเว้ย
อย่าดิอย่าดิบัส
วงนอกเห็นป่ะเฟอร์เฟอร์เฟอร์ล้อแดงเฟอร์แม็กแดงเฟอร์แม็กแดง
เพื่อนเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงฮัลโหลเก้าแปดเอ็มเท่าไหร่กันอ่ะเก้าแปดอ่ะ
เฮ้ยยิงยิงยิงมีนาโนผู้หญิงมีนาโนคนนึง
ไม่ไหว
ดูสองร้อย
ตัวดีเฟอร์วงนอกมึงเอาเฟอร์ก่อน
เทรดเทรดเทรด
ลงเล่นเอ้ยมึงลงเล่นกันเยอะ
เท่าไหร่จุ๊
ไอ้ดิขึ้นรถหน่อยขึ้นรถหน่อย
เนี่ยเฟอร์แม็กแดงเฟอร์แม็กแดง
เอ้ยมึงขึ้นรถกันหน่อยดิ
มึงไม่ถือตบ
อย่ามั่ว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 
ผมตบวันไหน
เฮ้ยตรงเกาะกลางมันมาชุบนะเกาะกลางอ่ะ
สามนัดแล้วเฟอร์แม็กแดง
เฮ้ยลงซ้ำได้ลงซ้ำได้
ตายเลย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 
มันชุบอยู่ฝั่งหนึ่งนะ
เราแตกปะ
พี่พี่พี่อยู่กดให้ผมเดี๋ยวผมเปลี่ยน
เอาศพมารวมที่ปั๊มเอาศพมารวมที่ปั๊ม
ป้าลงไปเล่นได้ปะ
หยิบศพมารวมที่ปั๊ม
ถอยมาเกาะกลางหน่อย
เฮ้ยไฟใหญ่กูกระชากว่ะ
เอาดีๆละ
โอ้ร้อนดิโหลดดิโหลด
ไอ้บ๊อบไอ้เวทเหลือเท่าไหร่บ๊อบ
สองร้อยสองร้อย
ไอ้เหี้ยแบ็คโคตรโง่ไม่ชุบแม่งด้วย
ไอ้เบคเอาเอาเอาศพกลับหลังบ้าน
ลบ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 ไอ้บ๊อบโอ้ยบ๊อบไม่คมหลบดิบ๊อบไม่คมหลบดิบ๊อบไม่คมหลบดิ
หลบควยเลยไล่บ้าไอ้สัตว์
อยู่ร้านค้าเยอะมาก
ต้นอย่าเพิ่งต้นเราก่อนเราก่อน
ไม่ไม่ไม่ถือไอ้ถือศพแยกกันเลยเผื่อมันชุบออีก
ช่วยบาสได้ไหมช่วยช่วยแบ็คได้บนเขาอะ
ไอ้เฮียอยู่
ไอ้ลาซ้ำได้ลาซ้ำได้กูกดให้สวย
ดูเนี่ย
เอ็กช็อตเพื่อนเอ็ก
โจชุบแล้วตายเนี่ย
เนี่ยของกูสามร้อยเอ้ยสองสองร้อยยี่สิบ
ระวังชุบอมึงเก็บเก็บตัวรอบนอกด้วยมึงหาตัวรอบนอกก่อน
ในบ้านเป็นศพ
ศพมันน้อยเนี่ยศพมันน้อยมันลงไม่หมดนะ
เออเฟรม
เฮ้ย
ในบ้าน
จริงว่ะ
รอบได้ไปพี่วัด
พึ่งนัวอย่าพึ่งนัว
ครับยังไม่ตายหรอพี่บอล
เฮ้ยไม่อุ้มมาเว้ยข้างหลัง
ขอให้หมดก่อนกดให้พี่บอล
หน่อยแบ็คที่มึงอ่ะอุ้ยเขาเข้ามา
เพิ่งมาคนนึง
ตายเลยตายเลย
ยังยังมีรถอยู่นะผมขึ้นรถนะ
ศพในนี่ในปั๊ม
รอบนอกหน่อยดูตัวรอบนอกให้หน่อยปืนอ่ะไอ้ปืนวงนอกอ่ะ
มีกูคนเดียวเนี่ยที่อยู่บนรถเนี่ยตอนตอนเนี้ยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่พี่อยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูกับพี่ยูเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่ด้วยกูก็อยู่
มาอยู่กลางไฟกลางวงไฟเลยสองร้อย
เวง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 บาหลบดิ
หลบให้เก้าพันแปดดิ
หลบดิ
โอ้มามาเพื่อน
ตรงนี้
เรื่องนกเอ้ยอุ้ย
กูไปเช็คเลเวลให้นะไอ้เหนียวเพื่อมันเซ็ตของ
สวยบ๊อบเพื่อนตามไปเพื่อนไปเพื่อน
บ๊อบโชว์ไปเพื่อนบ๊อบโชว์ไปหน่อยเพื่อนบ๊อบโชว์หน่อยเพื่อนไอ้ผัดกันได้ป่ะผัดกันได้ป่ะกูขอ
เออกูขอก่อนละบาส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 
มึงอย่าแย่งมัน
มึงก็หลบดิ
มึงก็หลบดิเฮีย
ติดเล่นกันดิ
มึงหลบดิ
มึงก็หลบดิ
ซ้ำแต่ตัวเดียวแล้วคนที่เพิ่งเข้า
มึงก็หลบดิ
เฮ้ย
เอาอีเหี้ยมึงแหลมเหรออีสัตว์
อย่าเล่นกันทุบหน่อยทุบหน่อยเอ้ยเอ้าเฮ้ยมาถือต้มหน่อยเพื่อนมาถือต้มหน่อยบ้า
เหี้ยอะไร
มาถือต้มหน่อยหน้าปั๊มหน้าปั๊มหน้าปั๊ม
เฮ้ยเฮ้ยไหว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 เฮ้ยไหวเฮ้ยไหว
เราจะอุ้มเลยจะไปซ้อมก่อน
ไปไหว
ไอ้บ๊อบบ๊อบบ๊อบมากุญแจหน่อยเพื่อนบ๊อบมากุญแจ
มาแล้วมาแล้วหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสาม
เรารถไหน
ไหว
เว้ยแก๊งสัตว์ประหลาด
ไอ้บาสบาสบาสไปกูบาส
เราจะอุ้มมา
ไหนไหนละอยู่ไหนละ
ยังหาทางคอบอนะ
เฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเซ็ตรถก่อน
ไอ้หลอดออกจากวอลว่ะไอ้หลอดมันโดนกักที่ไหนวะ
หาหายหลอดดิหายหลอดดิหาเพื่อนหน่อยอย่านัวอย่านัว
เพื่อนโดนกักอ่ะ
กีฬาเราจะอุ้มมา
ไม่
ไม่ไม่ไม่เราจะไปแล้ว
ไอไอเมเจอร์มาเอารถพี่มาเดี๋ยวพี่กินกุญแจให้
ไอ้คนพี่
ตกเหลือเต็มเลยตกเหลือเต็มเลย
นี่นี่เอ้ยศพหลังปั๊มไม่อยู่เอ้ยเอ้ย
หลังปั๊มหลังปั๊มหลังปั๊ม
หลังปั๊มเอ้ยหลังปั๊มหลังปั๊มหลังปั๊มมาหน่อยปืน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 เทล่าดำมันมาโดนหัวแล้วโดนหัวแล้ว
โอแหลกโอแหลกโอแหลก
โดนหัว
อยู่ตรงไหนพี่ขอตอนไหนเดี๋ยวผม
ปืนไล่ให้ปืนไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาจัดการเอง
ได้ได้ได้
เฮ้ยมึงกลับมาถือศพได้ป่ะศพล้นศพล้นศพล้นมือศพล้นมือเพื่อน
หาศพเรื่อยๆก่อนนะ
เอาไงพี่
เหมือนโดน
ร้อนนะตรงนี้เอาไง
หลังคอมโปแป๊บนึง
เฮ้ยหมอมาแล้วนะ หมอมานะอีกแป๊บตำรวจมานะเซ็ตรถหน่อย
เอาไงพี่บ๊อบนั่งเลยก็ได้พี่บ๊อบยังไง
ไม่มึงเซ็ตรถกันเสร็จไอ้ล้ารถอยู่ไหนอะ
ศพยังเกลื่อนอยู่เลยไม่มีใครมาถือ
ไม่ศพเขาเยอะกว่าเราอยู่แล้วไอ้เหี้ยคนละยี่สิบคนเอง
ไม่ต้องเพื่อนอย่าพยายามอย่าไม่ต้องพยายามใช้เบรกเอาอะไรนะเอาเท่าที่ไหว
ไม่ไม่ต้องใช้เยอะมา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  กลับมาห่อกลับมาห่อกลับมาห่อ
กูโดนชนกูโดนชน
เฮ้ยใหญ่ๆเพิ่งห่อนะเอารถให้เมเจอร์ก่อน
กลับมากลับมากลับมารีบมารีบมารีบ
อะไรนะขออีกทีสิ
เมเจอร์เมเจอร์
เลยเลยตำรวจจะมาแล้ว
เลยอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสาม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 
เรียกอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งสาม
เมเจอร์นี่ข้างหลังนี่
โดนเนี่ยมากเลยครับแวดแวดแวด
จบได้ไหมครับ
อะไรอะไรนะครับคุณหมออะไรนะ
รีบมาถือศพให้เขารีบมาถือศพให้เขา
ไม่ได้ยินครับคุณหมอสมิงครับไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
ใครสมิงวะ
ว่าไงครับ
ไปเอาศพมาดิไปเอาศพมาดิใครนั่งมึนอยู่อะ
กูไปไม่ได้เดี๋ยวกูต้อง
ใครนั่งมึนอยู่อะไอ้เล่อเหรอ
พี่นานนานมากเลย
ไอ้เหี้ย
เป็นแล้วนะพี่เทล่า
มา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 เตรียมห่อเตรียมห่อ
เอาศพมาให้กูเอาศพมาให้กูไอ้ละหยิบศพมาให้หน่อย
ไม่ปล่อยปล่อยปืนเล่นเลยที่เหลือมาห่อดิมามาหนึ่งสองสามห่อ
เลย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 
กูห่อ
ไปไปเดี๋ยวไป
ลินอิทเกิล
ไหนบาสไปไหนอะเรียกมาดิ
กูอยู่กับมึงนี่ไงกูไปไหนล่ะบ๊อบ บ๊อบแล้วก็บ๊อบบี้ บ๊อบแล้วก็บ๊อบบี้
โดนยิงอยู่บ๊อบไปดิ
ไปเลย
เฮ้ย
กูอื่นนะ
บ๊อบบี้
ไอ้
ห้าหกห้าหก
ไอ้เซเว่นมึงได้ใช้มอเตอร์ไซค์อยู่ป่ะ
อะไรอ่ะ
อยู่ที่กูวอดังมากเลยแล้วว่าไง
บ๊อบแล้วก็บ๊อบบี้
เพื่อนตายแล้วเทล่าตายแล้วนะ
โอ้ดัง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 ว่ะดังว่ะดังว่ะ โอ้ยดังว่ะบาส